มาบางไปเรียนอยู่
เอาลูกออกทางพุ่นเนี่ย มันยังออกทางพุ่น
มาที่สอง
สวัสดีครับ มาแซ่บนำกันเด้อครับผม หมูกระทะครับ หมูกระทะ นี่ครับ ผักเยอะๆ หมูเน้นๆ ครับนี่
ย่อยย่อย
สวยๆ เลยครับผม มาแซ่บนำกันเด้อครับ ใส่ผักลงไปก่อน ต้มผักเปื่อยๆ ลงไป เสร็จแล้วก็น้ำจิ้มเรา ลองน้ำจิ้มสูตรใหม่ครับ ไม่บอกว่าสูตรอะไร
ผู้ใดไปตีสูตร ต้องมาเฮ็ดให้เขาเบิ่ง
ชิมดิ ร่อยไหม ร่อยไหม
แซ่บอยู่จ้ะ
นี่ครับ สามชั้น สวยๆ สไลด์บางๆ โอ้ ว้าว มันเป็นอะไรที่สุดยอด สุดยอด พี่น้องเอ้ย เอากินครับผม ฝนตกมายากอีก อ่ะ ก็
คือเท่า
สันคอหมู เอ้ย มันต้องแบบนี้ เอ้ย สามชั้นล้วนๆ กินร้อน ช้อนกลาง โอเค เดี๋ยวค่อยย่างกินไปเรื่อยๆ ครับ บ่ต้องรีบ โหระพาครับผม ใส่ลงไปเลย เติมพริกวะ เผ็ดไป แต่ก็โอเคแล้วครับผม ถือว่าได้การ น้ำจิ้มลงไป มาครับผม คำแรก เปิดปฐมฤกษ์ครับ หมูกระทะวันนี้ จวดกันเลยครับผม อื้อหือ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผม มันกรุบๆ มากเลยครับ สันคอครับผม สันคอ จิ้มเลย สามชั้นครับ ลงทุนกี่ไปซื้อครับตอนแรกนี่ ห่อผักเลยห่อผักแบบนี้ครับ อื้อหือ
มันเฮ็ดบอลลง
นี่ ถูกอะ
เออคือบอลเดียว
เอาถ้วยมาห่อมันนะ
เห็นแต่
อะไรลูก
ลองผักลวกครับผม ผักลวกนี่ไม่ได้ใช้รสดีเลยนี่เนาะ
บ่ได้ใส่หยังเลยหนึ่งหมอน
หม้อน้ำซุปสุขภาพครับ ต้มน้ำเปล่า ใส่ลงไปเพราะให้มันมีรสชาติจักหน่อย ซีอิ๊วขาว หมูกระทะสูตรพิสดารของเราครับ
เฮ้ยปากกาเฮ้ยป่าเอ้ยตัวติดตัวเดือด
หมูกระทะสูตรพิสดาร
เอาคัก
นี่ครับผักขาครับผมหรือว่าชะอม
มันสิกินบ่
เขาจะใส่ลงไปในนี้เลยครับผมเอามาเบิ่งพร้อมกันครับหนึ่งสองสามฮึบ มันบ่แม่นแนว <laughs> ใส่ลงไปนี่กินมาได้เลยนะ
กินบ่ได้ละ
ไปย่างหนี้เลยเนี่ย
เหม็นเหม็นเหม็น
โอ้รสชาติมันไม่เลวเลยทีเดียว ดูครับว่ากรอบๆเดี๋ยวมันจะไหม้กว่านี้ เพราะเนื้อมันบางมากครับนี่ น้ำจิ้มครับผมใส่ลงไป ว้าว ยกขึ้นมา ตาสวด
สวยมากก็
กินแต่ละคำนี่บอกเลยว่าวิบวับวิบวับครับผม นี่สันคอ ซูซาบูดาเบรส มาครับพี่น้องห่อผักครับผม สามชั้นห่อผัก เบิบ เสร็จแล้วขออนุญาตจ้วงครับผมขออนุญาตจ้วงลงเลยฮะ คุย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  วนสามเทื่อครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาครบครับผม เอาพี่น้อง พร้อมหรือยังครับสาธุโนภันเตจวด บอกเลยว่า
พักลงมันจะเป็นมาก
กูตอบ นี่สันคอหมู นี่สันคอหมู นี่ครับ อีกชิ้นเหลืองๆมันหยดติงๆครับนี่ว้าว ห่อผักคือเก่าหมับเขาให้ ผักกะหล่ำกรอบๆมา
แตงไม่กินเลยจ้ะ
ใส่น้ำจิ้มลงไปครับ
เผ็ดเผ็ด
จิ้มเยอะๆ พร้อมเราไปครับ สาธุโนภันเตจวด กินกับแตงญี่ปุ่นครับเนี่ยซูกินี่ครับ ผักลวกสักหน่อยเพิ่มการ ช่วยย่อย น้ำจิ้มถือว่าผ่านครับผม เดี๋ยวเรา ถ้ามักเผ็ดก็คือต้องเอาพริกมาใส่อีก สันคอหมู น้ำจิ้มเยอะๆ ให้มันหยดลงแบบนี้เลย เอาหรือยังครับ หนึ่ง สอง สาม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จวด มันเป็นอีหยังที่ สุดยอด สวรรค์มาโปรดครับ เมนูนี้ หมูกระทะนี่กินยามใดแซ่บยามนั้น ขออนุญาตใส่ซ้อนเจ้าของนะครับเด้อ บ่เป็นหยังดอก หม้อต้มอยู่ โอ้ ฆ่าเชื้อในลำคอได้ดีมาก
ประมาณ
นะ กินด้วยกัน กินด้วยกัน
อันนี้คอมันจริง
คอหมู คอหมูสไลด์บาง นี่
อ้าว กินดิเลย
ซื้อแบบนี้มันกินดีก็ไปซื้อเป็นชุดเนี่ย เอ้ย ไปชั่งกิโล
ก็มันหลายกว่า
ได้หลายกว่าหลายกว่า
ก็มันจะแพงกว่าเนาะ
ไปคุ้มเด้ ได้หลายมื้อเด้ สันคอครับ สวยๆ กินกับผักลวกครับ ผักลวกผักต้ม ห่อผักต้ม คุยขึ้นมา เรือล่มช่างมันครับ เพราะว่าเราจะกิน อื้อหือ
พวกบาป
ได้การครับ ของกินแลง จะโมงแล้วแม่ โอ้
ทุ่ม 15
ว่าจะไปไต่จิหรีดบ่ได้ไปแล้วนี่
แล้วบ่ไป บ่มื้อนี้บ่ฮ้อน มันบ่ไป ลม ถ้ามันลมมันบ่
นึกว่ามัน 6 โมงอยู่เลย
มันลมมันบ่ออก
เอาเสียมไปขุดเอาปูนำเลย
เลิก
ปูหลายแฮง นี่แต่มีสิมันว่ะ ผู้ดูที่ดีอยู่ มันออกมาหยัง มันกินเขียดบ่
หากินมันบ่เป็น
มันกินเขียดบ่ปู
บ่
กินแมง กินปลาเน่า
มาแล้ว นั่นมาแล้วป้อน
น้ำจิ้มเจ้านี้ถือว่าผ่านครับผม แต่ยังไม่เผ็ด ขอเผ็ดกว่านี้
เข้าไปที่โลกไปสองวันสิละนิดหน่อย
ตำพริกกระเทียมใส่เอา มันจะได้ความเปรี้ยวของรสชาติครับ นี่ นี่น้ำจิ้มนี่คุยเลยครับ ว้าว เขาหมักใส่อีหยัง
เนี่ย
พวกเนื้อหมูกระทะ มันมีรสชาติ
มักเป็นรสดีได้แซ่บ ที่ขาว
บ่
ว่ามักเนื้อ มันมีแต่อยู่หมูนัดบ่นั่นสิ
มีทั่วไป แมคโครอย่างนั้นมีแบบ
เขามาขายเป็นแบบนี้บ่เนื้อย่าง
ร้านเนื้อย่างเขาบ่ค่อยเอามา
บ่อันที่เขาเอามาเป็นหมูสามชั้นแต่ว่าเขาจะเนื้อบ่
แม่นเนื้อย่าง
เนื้อคนละอัน
อันนี้จะหั่นสไลด์ดีกว่า
มันเป็นเนื้อจ้ะ
อันนั้นมันเป็นเศษว่ะ ของร้านหมูกระทะนะ เป็นเศษเป็นหมูเศษหมูบ่สวย ห่อผักครับผม อื้อหือ
กินข้าวตาสวด สวดจุโกะ เนี่ย
ไม่แล้ว
มาแล้วกินทำไม ออกมาแล้ว เอาไปกินแล้ว มันมาดูออกมาเนี่ย มา ส่วน สดตีไม่ได้ปวด
แล้วกินแบบญี่ปุ่นนะลองสูดเนี่ย
ยังสด
เข้าไปในร้านอาหารเนี่ยมันต้องมีเสียง นี่เขากินแบบ พวกโซบะกินหยัง เส้นเย็นเขากิน น้ำซุป ลงคอดีครับ สดร้อนๆนี่มีแห้งข้อขนาด อื้อหือ
รู้ไหมทีนี้ เดี๋ยวเรากินเป็น
ของมักเล่านะ
มันจะกินเดียวอะ
กิน กินมาขายอยู่
เรากินของมันไหมเดียว เดี๋ยวไม่ใช่
เริ่มอิ่มแล้วครับผม เอาละครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ พอสำนีก่อนเนาะอิ่มแล้วครับ <laughs> แน่นท้องเปี้ยเลย เอาจังมาพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วนะครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับฝากแนะนำคลิปด้วยนะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
นี่เป็นเมื่อ สาวอย่าง